ยกมือบรรจงและขึ้นตรงเนื้อหัว ฟากเหนือฟากทั่วผมลูกล้านจากปากใต้
ก็สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งกับกับผมช่างเชษฐ์สงขลาและนายช่างฟาร์มนก หลายๆท่านเคยเจอเคสแบบนี้ จับนกแล้วนกดิ้นแล้วนกกลัวนะฮะจากนั้นนกก็จะดิ้นกับเราตลอดไปเลยครับ คือนกขุนทองเนี่ย มันมีอยู่อย่างหนึ่งครับคือถ้าเมื่อไหร่ที่มันตกใจแล้วมันก็จะจำ แล้วอย่างที่เรารู้กันแล้วนะครับว่านกขุนทองมีความจำที่ดีมากเมื่อจำแล้วโอกาสที่มันจะลืมก็จะน้อยมาก ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำให้มันมีความจำที่แย่ๆความจำที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับเรานะฮะมันก็ จะไม่ลืมอีกเลยนะฮะนั่นก็คือมันก็จะไม่กลับมานิ่งกับเราอีกเลย นะฮะแต่ ถ้าเกิดเคสแบบนี้ก็อย่าเพิ่งท้อนะฮะพยายามดูแลเขา ดีๆให้อาหารกับเขาทุกๆวันนะครับพูดคุยกับเขาให้ความรักกับเขาเขาก็ อาจจะ กลับมารักเราเหมือนเดิมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะจับนกขุนทองตัวนี้ให้ดูนะครับนกขุนทองตัวนี้ชื่อไอ้บังนะครับ อตอนที่ผมจับผมก็จะถ่าย วิดีโอมือหนึ่งนะครับแล้วทีนี้ก็จะใช้มือหนึ่งในการจับนะครับก็อาจจะไม่ได้คลิปที่สวยงามสักเท่าไหร่แต่เดี๋ยวผมจะลองทำให้ให้ท่านดูนะฮะ ผมจะเรียกชื่อเขาก่อนก่อนที่จะจับนะครับ บาง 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 ไหนลูกหืม นะฮะ เราก็ลูบเขาก่อนนะครับบางกินข้าวไหม หืมบาง นะฮะ บาง เราก็ต้องเล่นกับเขาก่อนนะฮะเพื่อสร้างความเคยชินกับเขา บาง อ่ะแล้วก็จับได้นะฮะปกติก็จับได้ผมก็จะไม่จับออกมานะครับแต่ว่าผม นะฮะผมจะไม่จับนกออกมา จากกรงแล้วนะฮะแต่ก็ ผมต้องการที่จะสื่อสารให้ท่านเห็นว่าการที่จะจับนกขุนทองเนี่ยจะต้องเรียกกับเขาเรียก เขาก่อนเล่นกับเขาก่อนเพื่อแสดง ความคุ้นเคยความเป็นกันเองให้เขาเชื่อใจนะฮะ ก็สำหรับท่านที่พลาดพลั้งจับนกขุนทองแล้วนกขุนทองดิ้นไปแล้วก็ อย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งท้อนะฮะ ยังไงก็ ค่อยๆ ทำ สร้างความรักสร้างสร้างความเชื่อใจกันใหม่นะครับ ผมเชื่อว่าสักวันนกขุนทองของพี่น้องก็คงจะกลับมาน่ารักน่าเอ็นดูเหมือนเดิมนะฮะ สำหรับวันนี้กับผมนายช่างฟาร์มนกและช่างเชษฐ์สงขลาก็ ขอลาพี่น้องไปเท่านี้ก่อนนะฮะยังไงก็ฝาก ช่องเล็กๆของผมด้วยฝากติดตามฝากกดไลค์นะฮะแล้วก็ฝากชมคลิปต่อๆไปของกับผมด้วยนะครับวันนี้นายช่างฟาร์มนกและช่างเชษฐ์สงขลาสวัสดีครับ